หากใครที่ติดตามข่าวสารอยู่เป็นประจำคงจะพอทราบดีว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้นซึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องดีในการอำนวยความสะดวกแต่ทว่าความสะดวกเหล่านี้กลับมีผู้ไม่หวังดีใช้โอกาสในการหาผลประโยชน์จากเราซึ่งก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ออกมาหลอกลวงให้เราโอนเงินจนมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปคนรู้ทันมากขึ้นพวกมิจฉาชีพก็เปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงใหม่ล่าสุดถึงขั้นสร้างเพจปลอมเลียนแบบหน่วยงานราชการต่างๆไปจนถึงหน่วยงานของตำรวจอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายและมีผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมากมูลค่าความเสียหายนับล้านวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บชสอท หรือตำรวจไซเบอร์กล่าวว่าในช่วงเดือนกันยายนของทุกปีจะมีข้าราชการเกษียณอายุราชการซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่มิจฉาชีพมักนำมาใช้หลอกลวงแสวงหาผลประโยชน์โดยผิดกฎหมายจากการตรวจสอบสถิติผ่านระบบศูนย์บริหารการรับแจ้งความออนไลน์ที่ผ่านมานั้นพบสามเรื่องที่มิจฉาชีพนำมากล่าวอ้างหรือแอบอ้างในการหลอกลวงเอาทรัพย์สินของประชาชนดังนี้ หนึ่ง หลอกลวงให้ร่วมลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์โดยมิจฉาชีพจะสร้างช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆแอบอ้างบุคคลหรือบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการลงทุนหลอกลวงผู้เสียหายให้ลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเช่นทองคำเหรียญดิจิทัลพลังงานเป็นต้นอ้างว่าเป็นการลงทุนของผู้สูงวัยใกล้เกษียณอายุเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินหลักพันบาทแต่ได้ผลตอบแทนสูงในเวลาอันรวดเร็ว สอง หลอกลวงให้ติดตั้งแอปพลิเคชันควบคุมโทรศัพท์มือถือโดยมิจฉาชีพจะโทรศัพท์ไปยังผู้เสียหายซึ่งเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุราชการหรือกำลังจะเกษียณอายุราชการแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางแจ้งว่าจะขอทำการตรวจสอบข้อมูลการรับบำนาญให้ทำการลงทะเบียนยืนตัวตนหรือแจ้งว่าจะได้รับเงินประกันบำนาญให้ทำการอัปเดตข้อมูลจากนั้นหลอกลวงให้ติดตั้งแอปพลิเคชันกรมบัญชีกลางปลอม Digital Pension ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวข้อมูลทางการเงินสแกนใบหน้าและให้สิทธิการเข้าถึงและควบคุมอุปกรณ์ต่างๆกระทั่งมิจฉาชีพโอนเงินออกจากบัญชีผู้เสียหาย สาม หลอกลวงให้รักแล้วโอนเงิน Romance Scam โดยมิจฉาชีพจะสร้างโปรไฟล์สื่อสังคมออนไลน์เป็นชาวต่างชาติ เป็นข้าราชการทหารหน้าตาดีหลอกลวงผู้เสียหายให้หลงรักมีความเชื่อใจอยากมาใช้ชีวิตเกษียณอายุกับผู้เสียหายในประเทศต่อมาอ้างว่าจะส่งสิ่งของมาให้แต่ภายในกล่องเป็นเงินหรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงหลอกผู้เสียหายให้โอนเงินจ่ายค่าขนส่งค่ารับรองต่อต้านการฟอกเงินค่าภาษีไปให้กับมิจฉาชีพกองทัพบกสั่งสอบปมน้ำมันหน่วยทหารสูญหายไปกว่าสองลิตรไร้ร่องรอยพิธาอวยพรชัยธวัฒน์พร้อมเปิดมุมมิตรภาพที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนอดิศรเพื่อไทยฝากบทกลอนถึงปิยบุตรหลังประกาศลาวงการนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมห หกห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกสิบหก การหลอกลวงให้ร่วมลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ มีประชาชนตกเป็นเหยื่อสูงเป็นลำดับที่ สี่ จำนวน สองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เรื่องหรือคิดเป็น แปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องที่มีการรับแจ้งความออนไลน์ทั้งหมดและมีมูลค่าความเสียหายรวมกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสาม ล้านบาท การหลอกลวงติดตั้งโปรแกรมควบคุมระบบมีประชาชนตกเป็นเหยื่อสูงเป็นลำดับที่ เก้า มีจำนวน แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เรื่อง หรือคิดเป็น สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องที่มีการรับแจ้งความออนไลน์ทั้งหมด และมีมูลค่าความเสียหายรวมกว่า แปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท และการหลอกลวงให้รักแล้วโอนเงิน มีประชาชนตกเป็นเหยื่อสูงเป็นลำดับที่ สิบสอง มีจำนวน สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องหรือคิดเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของเรื่องที่มีการรับแจ้งความออนไลน์ทั้งหมด และมีมูลค่าความเสียหายรวมกว่า แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงแนวทางการป้องกันการหลอกลวงในลักษณะดังกล่าวดังต่อไปนี้ หนึ่ง ระมัดระวังการชักชวนจากคนที่เพิ่งรู้จัก ไม่เคยเห็นหน้าหรือเป็นคนต่างชาติหน้าตาดี ที่เข้ามาตีสนิทแล้วชวนให้ลงทุนบนแพลตฟอร์ม หรือแอปพลิเคชันต่างประเทศ อ้างว่าลงทุนแล้วได้ผลกำไรสูงการันตีผลกำไรแน่นอน สอง มิจฉาชีพมักอ้างว่ารู้จักผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน โดยบุคคลที่มักนำรูปและชื่อมาแอบอ้างนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงหรือมีความรู้ด้านการลงทุน พร้อมสร้างเว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกลวงเหยื่อ สาม หลีกเลี่ยงการลงทุนหรือข้อเสนอที่ฟังดูดีเกินกว่าจะเป็นไปได้ พึงระลึกไว้เสมอว่าไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่ายโดยเฉพาะเรื่องเงิน และการลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ สี่ ตรวจสอบรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาตจากกลต.ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซก ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เซตเช็คเฟิร์ส ห้า ระวังการกดลิงก์ที่แนบมากับข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส หรือที่ส่งมาให้ทางสื่อสังคมออนไลน์ หรือช่องทางที่ให้ติดตั้งแอปพลิเคชันของหน่วยงานนั้นๆ หก ระวังการรับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่รู้จัก โดยมีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ ให้ตรวจสอบก่อนว่ามาจากหน่วยงานนั้นจริงหรือไม่ ผ่านหมายเลข call center หรือผ่านเว็บไซต์ทางการของหน่วยงานนั้นโดยตรง เจ็ด การติดตั้งแอปพลิเคชันผ่าน App Store หรือ Play Store จะมีความปลอดภัยมากกว่า แต่จะต้องตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวเป็นของหน่วยงานนั้นๆจริงหรือไม่ ป้องกันมิจฉาชีพสร้างแอปพลิเคชันปลอมนั้นขึ้นมา แปด ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลอื่น ไม่กรอกหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวลงบนสื่อสังคมออนไลน์ เก้า หมั่นติดตามข่าวสารของทางราชการอยู่เสมอ